แมว
เร็วเร็ว เดี๋ยวจะทำให้มันตายให้ดูนะให้มันตาย
เดี๋ยวจะตายเดี๋ยวจะทำให้ตายเลย
ทำให้มันตายแล้วให้มัน ตายดูเดี๋ยวแป๊บนึง
เหมียวตาย
<laughs> ตาย แล้วไง
ตายเลย
ตายยัง
ตายแล้วเธอ
ตายยัง
ตายนิ่งเลยเหมียว
เอานอนดิมันต้องนอนนอนหงายนอนแบบ
เหมียวตาย
แผ่เลยเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
เหมียวตาย
ตายเลย เอาดีๆให้มันนอนหงายเลยนอนเหมือนคน
ตายตายตาย ตายตายแล้ว
นี่มันต้องหลับตาตายมันต้องหลับตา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 
ตาย
หลับตา หลับตาหลับตา ตายเลยเอาแขนไว้ตรงนี้แขนไว้ตรงนี้ นอนนะ นี่มาดูหน้ามันดิ
มันชอบให้คนในนี่ เกาคอ
ตายแล้วมันตายแล้วเอาหัวไว้อย่างนี้ แขนตรงนี้มาตรงนี้ ตายขาก็ต้องตายด้วยขาตรงนี้ก็เอามาอย่างนี้
เดี๋ยวมันรำคาญ
ตายเลยตายเลยตายตาย
ตายตาย
โอ้โห ทำให้พ่อทำให้ดู
ตาสวยนะเนี่ยตาสีไปละ ไปละ
ให้พ่อทำ
ไปละ
หิวเลียปากเรียบเดี๋ยว เอาหัวลงหลับตาหรือยัง หลับตาก่อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
นี่ก็ติดใต้ไปเองสั่นนะ
อย่าเฝ้า
ต้องถ่ายด้วย
มันบ่มีหม่องอิงมัน
เออนั่น
อ้าวตายแล้วค่ะเหมียว
อีเหมียวตายแล้ว
ตายแล้วค่ะช็อกช็อก
ดูหน้ามัน
ตายแล้วค่ะ
เหมียวตาย
มันแกล้งตายมันแกล้งตาย
อย่าเพิ่งตื่นนะ
ตายแต่ลืมตา
หลับตาหลับตา ตายังไม่หลับเลยหลับตาเดี๋ยวโดน ตาด้วย ตายให้สนิท ตายให้สนิทเลย
ข้างแฉแต่เอามาให้นี่คือข้างแฉแต่มึง
ตายให้สนิท
ตายแล้ว
ตายจริงๆแล้ว
ช็อกตายไปแล้ว
เอ้าฟื้นตอนไหนทีนี้ฟื้นตอนไหน
ฟื้นฟื้นแล้ว ชุบชีวิต
บอกมันขึ้น เจ้าบอกให้มันลุก
เอาเหมียว กลับบ้าน
ตายสนิทเลยทีนี้ไม่ยอมฟื้นเลยโอ้
เฮ้ยนอนสบายเลยเด้
ย
นี่สังเกตกันมันว่านั่นเลยนี่หางมัน
หางมันก็ดิก
เออ
กระดิก ธรรมดาวันนี้หางกระดิก
เอาดิกแล้วดิกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้ว
นั่น
อ้าวฟื้นได้แล้วลูก เร็ว
ดิก
เดี๋ยวนะ
ลุกวิกแล้ว
ตายหนักจังว
เดี๋ยวนะ
ดูหางดูหาง
ดู
ลุกดิลุก
ดูมาทางหน้าทางหน้าดูดิมันยังหลับตาอยู่เลยเนี่ย มันยังหลับตาตายอยู่เนี่ย
รับ
เอาว่ารับว่าได้สั่งให้ตายเนาะ
โอ้ยมีเขี้ยวด้วย
ยอมหลับตาตายอยู่
เอาฟื้นลูกฟื้นหลับตายนานแล้ว
เห็นมันปืน
เออ
ดูหางดูหาง
มีคนเห็นมันปืนขึ้น
เอาหางก็ไม่กระดิกเลยคราวนี้ตายตายจริง
ตายจริงเถอะ
นานไปแล้วนะดู
นั่นเออเออเออ
เออเออ
เออเออ
ตายโยน
ดูหางดูหางตายแต่หางกระดิก
เออเออ เออ เออเออ
ว่าอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเราไม่ได้กินข้าวเลย เราไม่ได้กินข้าว
เอาลุกลุก
ลูกไปกินข้าว
เร็วลุก
ไปกินข้าวเร็วไปกินข้าวไปกินข้าว
กินข้าว กินข้าว เดือดเดือด
ลุกอ้าวนอนยาวเลยคราวนี้ ตายยาวเลย
ดูหางให้เด็ก
เอาหำไปหำไป หำไป
ตายแล้ว
ไปแล้ว แม่มาแล้ว
นั่นเขาหลบก่อนนั่น
บิ๊กขี้เกียจ
หลวงพ่อใหญ่ว่าอีเดียดเราเอิ้นมันอีเดียด วางแต่มานี่เดียด มา
เข้าบ้านไหม
อ่า
มามันเฒ่าแล้วมันจะยาง
กี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้
เกิดรุ่นของพี่ป่าหลายปีมันก็สิประมาณว่ามันสิ
มา นี่เนี่ย จาน
16
18 ปี
นั่งลงนั่ง
18 ปี
นั่ง
นั่งเออ เก่งเก่งหมอบเลยคราวนี้
เรียบ เอาหัวลง
เว้ย นี่
บอกว่าซี่มาเหลียบแล้วกันนะ
อ้าวเรียบ สีเรียบ
พี่ฝ่ายังบอกว่าเลยซ้ำพี่เลย
ขนาดเด็กน้อยยังสั่งว่าได้ทำหมา
เออ
หมายังสั่งได้
เป็นไงเด็กน้อย
แมวก็ยังสั่งได้
แมวสั่งได้หมาสั่งได้คนสั่งไม่ได้
คนสั่งไม่ได้เนี่ยเอาซูมไปทางนู้นด้วย
คนน่ะสั่งบ่ได้
อ่าสู้ไปทางโน้น
ซูมไปทางนู้นสั่งได้ไหมเนี่ย ทางนู้นด้วย สั่งไม่ได้
กระสัน
สั่งไม่ได้
เร็วๆลุกลุกลุกมาเข้าบ้านเร็ว
ลุกแล้ว
เข้าบ้านมา
ไม่มีแรงแล้วอายุเยอะ
มันเป็นคนเก่งใจมันยันไม่งี้
มันยาก ไป มัน
เข้าบ้านลูก
เป็นคนเก่ง
เข้าบ้านเลย
เข้าบ้านแล้ว
หมาที่เก่งใจ
เข้าบ้าน มัน
เข้าบ้าน
มานี่มัน
คนว่าไป
ยันนี่แม่
กลัวแม่ตี
มานี่
บ่เคยตีแต่ว่ามันยาน
ญาติญาติ
มันยัน เข้าบ้าน
ไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว